สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะเบสควรจะเรียกคลิปนี้ว่าคลิปอะไรดีนะคะ เนื่องจากว่าเบสจะนำ Wonderful Gift เปิดของขวัญรับปริญญามารวมกับคลิปเปิดถุงช้อปปิ้งด้วยกันนะคะ เนื่องจากว่าของเนี่ยมีจำนวนอย่างละนิดนึงเบสก็เลยบอกว่าไม่ทำเป็นอย่างละคลิป เพราะว่าเดี๋ยวมันจะดูแบบว่าเปลืองคลิปมากเกินไปเดี๋ยวทุกคนจะเบื่อกันได้นะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยที่เบสหายไปพักใหญ่ ๆ เลย เพราะว่าเบสเนี่ยเพิ่งจะรับปริญญาเสร็จนะคะ ก็จะมีซ้อมใหญ่ ซ้อมย่อย ซ้อมเล็ก ซ้อมน้อย ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วจนกระทั่งถึงวันที่ 12 นะคะ 12 พฤศจิกาก็คือเมื่อวานนี้นะ ก็รับไปเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวจะมาเปิดของขวัญที่ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ให้มาอีกส่วนหนึ่ง ซึ่งวันนี้น้อยกว่าครั้งที่แล้ว เพราะว่าส่วนใหญ่ละเบสจะนัด คนอื่นๆ มาวันที่ 6 หมดเลยนะคะ วันที่ 6 ก็จะแบบ เหนื่อยนิดนึง แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยก็จะมีบางส่วนที่มาหาเหมือนกันนะ ก่อนอื่นเดี๋ยวขออวดปริญญาบัตรก่อนนะคะ อันนี้เป็นปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยเบนนะคะ ก็ได้รับเรียบร้อยแล้วนะ พิธีพระราชทานปริญญาบัตรมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ นี่ธรรมศาสตร์ ก็ข้างในเนี่ยก็จะเป็นมีการรีวิวปริญญาบัตรด้วยนะ เห็นเขาบอกข้างในมีภาษาอังกฤษด้วยนะคะ ก็จะมีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ มองไม่เห็นสภามหาวิทยาลัยขอประกาศให้ทราบทั่วกันว่าจุดๆนางสาวสุพิชา แจ่มจรรยานะคะ ได้รับนิติศาสตร์บัณฑิตนี่ มีความอวดนะคะ แล้วก็ข้างในรู้สึกจะมีภาษาอังกฤษอีกแผ่นหนึ่งนะ ใช่ค่ะ เป็นภาษาอังกฤษอีกแผ่นหนึ่งให้ดูแบบนี้แล้วกันนะ เขียนชื่อเบสถูกไหมเนี่ย โอเคค่ะ ถูกต้อง ก็ดีใจมากๆเลย เรียนจบแล้ว1ใบนะคะ เดี๋ยวยังจะมีเรียนเนต่อก็รอรับต่อนะคะ ต้องสอบให้ผ่านก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะต่อโทต่อด้วย จะต่อที่มหาลัยเดิมคณะเดิมเนี่ยแหละค่ะนิติธรรมศาสตร์ ก็เดี๋ยวไปดูของกันเลยนะคะ ของ อย่างแรกก่อนเลยเป็นที่ระลึกจากมหาวิทยาลัยนะคะ ก็จะเป็นธรรมศาสตร์ University นะคะ TU เป็นลักษณะของบ่า คือบ่าที่รับปริญญาจะธรรมศาสตร์จะเป็นแบบธรรมจักรแล้วก็เป็นบ่าแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นหมอนรองคอน่าจะได้เหมือนกันทุกคณะนะ อันนี้เป็นของที่ระลึกจากมหาลัยให้บัณฑิตนะคะ ชิ้นต่อไปนะคะ วันนี้มีไม่กี่ชิ้นเอง ชิ้นต่อไปเนี่ยมาจากน้องก่อนละกัน เป็นน้องสายนะคะ น้องเอก น้องสาย น้องเอกทำมาให้พี่เบสนะคะ ทู มีทูหรือเปล่า พี่เบสนะคะ พี่เบส congratulation ใช่ปะ congrats ธรรมดาอีกแล้ว พี่เบสมั่วอีกแล้ว จากน้องเอกนะคะ น้องเอกทำเองหมดเลย ขอบคุณน้องเอกมากๆเลยนะ คือเสียดายมากๆเลยที่พี่จบไปก่อน ไม่ทันได้ดูแลน้องนะคะ เพราะว่าน้องเป็นน้องปี1ใช่ไหม ส่วนพี่อ่ะคือจบไปแล้ว <laughs> คือพี่เป็นปีบัณฑิตน้องเป็นปี1เราก็เลยไม่ทันกันเนอะ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยววันหลังนะทานข้าวกันนะ ขอบคุณน้องเอกมากๆเลยนะคะ อันต่อไปมาจากเพื่อนนะคะ มาจากตู้ ตู้ก็เป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันนะคะ ตู้ทำมาให้ congrats เบสนะคะ นี่ตัวอ้วนๆอยู่2คนนะคะ อันนี้ตู้ อันนี้เบสเนาะ ตู้เขียนว่า to เบสยินดีด้วยนะมึง ขอบคุณทุกอย่างที่ผ่านมาขอบคุณรักมากตู้นะคะ ขอบคุณนะคะ ตู้รักเหมือนกันนะ จุ๊บจุ๊บขอบคุณสำหรับระยะเวลาที่อยู่ด้วยกันมา 3 ปีกว่าๆนะ ก็สนิทกันนะคะ สนิทกันแบบสนิทกันเลยแหละ เพียงแต่ตู้ไม่ค่อยเข้าเรียน เบสเข้าเรียนตลอด <laughs> มีการเผาเพื่อนนะคะ อันต่อไปนะคะ จะเขียนว่า for พี่เบส from รังมด29นะคะ ก็ของพี่เป็นปี26ของน้องเป็นปี29เนอะคือที่ธรรมศาสตร์เนี่ยคณะนิติเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นโต๊ะโต๊ะนะคะ โต๊ะที่เบสอยู่จะเป็นโต๊ะรังมด ซึ่งเบสไม่ค่อยได้เข้าโต๊ะเท่าไหร่แต่เบสมีสายนะคะ คือเบสจะค่อนข้างจะเอาสายไว้ <laughs> คือเหมือนกับยังมีพี่ take มีสาย take มีน้อง take มีสาย take ลงไปข้างล่างนะ แต่ว่ากับโต๊ะเบสไม่ค่อยเข้า เพราะว่าอะไร เพราะว่าเพื่อนสนิทของเบสส่วนใหญ่แล้วอยู่โต๊ะอื่นนะคะ เบสก็เลยไม่ค่อยได้เข้าโต๊ะนะ อันนี้น่ารักมากๆเลยนะคะ จากน้อง อ่านว่าอะไรอะฝนฝ้ายเหรอคะ หรือพี่ถ้าพี่อ่านผิดขออภัยนะ นี่รูปนี้เบสลง IG ไปด้วยน่ารักไหม น่ารักมากเลยนะคะ เป็นภาพวาดเหมือนการ์ตูน เหมือนจริงวะ เหมือนนะ จัดว่าเหมือนเลยแหละ Congratulation นะคะ ขอบคุณน้องมากๆ ขอบคุณน้องๆรังมด29มากๆเลยนะคะ นี่29นี่ปีอะไรอะ2พี่26ใช่ไหม27 28 29 29ปี2เนาะ ก็ตอนที่พี่อยู่ปี4หนูอยู่ปี1กันนะคะ ขอบคุณน้องๆมากเลยนะ พี่อาจจะไม่ค่อยได้เข้าโต๊ะอาจจะแทบจะไม่รู้จักใครเลยนะ ปี2นี่จะเป็นรุ่นของน้องมุกนะคะ น้องมุกเป็นสายเทค อันต่อไปนะคะ น่าจะเป็นอันสุดท้ายแล้วสำหรับของที่น้องให้นะคะ จะมาจากนี่เบสนะคะ แล้วก็จะมีรูปเหมือนรับปริญญานะคะ เป็นรูปการ์ตูนนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นสมุด เฮ้ยน่ารักจริง อันนี้เป็นสมุดนะคะ สมุดแล้วก็เหมือนออกแบบปกเองนะ แล้วก็เป็นรูปแบบพี่ใส่ชุดครุยรับปริญญานะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะโอ้ยน้องน่ารักมาก อันนี้มาจาก รังมด28นะคะ26 27 28ก็เป็นน้องปี3เนอะน้องปี3นะคะ ขอบคุณมากๆน้องปี3สายเทคของพี่ก็จะเป็นน้องอุ้ยนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะน้องๆทุกคนขอบคุณจริงๆนะรู้สึกแบบดีใจมากที่ทุกคนยังนึกถึงกันนะคะแล้วก็ขอบคุณไปจนถึง คนที่มางานรับปริญญาทุกๆคนด้วยนะเมื่อวานนี้ทั้งแบบสนิทแล้วก็ไม่สนิทเลยนะคะดีใจมากๆเลยที่ทุกคนยังคิดถึงเบสยังนึกถึงเบสนะต้องขอโทษด้วยถ้าหากว่าเบสให้การต้อนรับไม่ดีพอทั้ง2วันตั้งแต่วันที่6กับวันที่12นะคะเนื่องจากว่าคนค่อนข้างเยอะและเบสก็ค่อนข้างที่จะแบบรับโทรศัพท์บ่อยนิดนึงเพราะว่าสายเรียกเข้าตลอดเวลาเลยแล้วก็เมื่อวานเนี่ยยุ่งเกี่ยวกับการเตรียมเข้ารับด้วยอะค่ะก็อาจจะไม่มีเวลาให้มากพอเดี๋ยวยังไงนัดเจอกันนอกรอบได้นะคะ โอเคก็จบไปสำหรับของขวัญรับปริญญาแล้วเดี๋ยวเราไปดู ถุงช้อปปิ้งที่เบสซื้อมาวันนี้ซื้อมาน้อยน้อยนะคะ ก็ซื้อมานิดนึงไม่ค่อยมีแรงเดินด้วยเพราะว่าวันนี้พ่อพาไปทานข้าวรับปริญญามาแล้วก็แบบได้ซื้อของนิดนึงที่เดอะมอลล์ บางแคนะคะ ชิ้นแรกเป็นของ Sanrio นะคะ เป็นแปรงสีฟันนะคะของ Sanrio Kitty Hello Kitty คือปกติแล้วที่เบสมีอ่ะมันจะเป็นแปรงของเด็กไงที่เบสซื้อมาจากญี่ปุ่น แต่ว่าตอนนี้เบสไปเจอที่มันเป็นแบบ for adult ก็คือสำหรับผู้ใหญ่นะคะ for adult แปรงสีฟันสำหรับผู้ใหญ่เป็น extra soft ยี่ห้อของอะไร Saint Andrew Saint Andrew อ๋อที่มันชอบทำแบบลายการ์ตูนการ์ตูนใช่ไหมนี่น่ารักมากเลยข้างในเป็นคิตตี้แล้วก็แถมพวงกุญแจคิตตี้ด้วยนะคะ โอเคครบเซตเบสถ้าจะมีทุกอย่างเป็นคิตตี้หมดแล้วก็จัดว่าครบเซตเพราะปกติแปรงสีฟันเบสจะใช้ของ Systema นะคะแต่จะเริ่มเป็นสีชมพูกลัวไปซ้ำกับคนอื่นนะ อันนี้ซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตที่เดอะมอลล์บางแคราคาจำไม่ได้39 49ประมาณนี้ไม่เกินนี้นะคะ ราคาไม่แพง อันต่อไปมาจาก B-Trend นะคะ B-Trend ที่เดอะมอลล์บางแค เบสซื้ออะไรมาบ้างนะคะ ก็จะเป็นเครื่องเขียนนะ ถ้าเป็น B10 ขออภัยนะคะ น้ำมูกไหลนิดนึง มีความเป็นภูมิแพ้เล็กน้อยนะคะ ก็ที่เบสซื้อมาก็จะเป็นแบบเกี่ยวกับ Decorush 2อัน แล้วก็อีก 2 อันเนี่ยเป็นไฮไลท์ลบได้ มาดูจากไฮไลท์ลบได้กันก่อนเลยนะคะ อันนี้ซื้อมา sample เพราะว่าเบสอยากได้เป็น Sanrio อะแล้วมันเหมือนแบบว่ามันหาซื้อยากเบสก็เลยซื้อแบบนี้มาก่อน เดี๋ยวถ้าเบสมี Sanrio เมื่อไหร่เดี๋ยวอันนี้เบสจะแจกให้น้องๆแล้วกันนะ ก็จะเป็น Pilot Fiction นะคะ อันนี้จะเป็น light นะ ก็คือจะเป็นสีแบบ soft ๆอะ อันนี้เบสซื้อมา2สีด้วยกัน ก็คือจะเป็นสีม่วงนะคะ แล้วก็สีชมพู มีเพื่อนที่รับปริญญาด้วยกันนั่งใกล้ๆกันนะคะ ชื่อพรบอกว่าเวลาดูคลิปเบสอยากให้เบสลากสีให้ดูด้วย เนื่องจากว่าอยากจะรู้ว่าแต่ละสีเป็นยังไง เพราะปกติเบสรีวิวเบสอาจจะไม่ได้ลากครบทุกสีนะ เผื่อแบบพรจะได้ซื้อตามแล้วก็คนอื่นจะได้ซื้อตามด้วย เพราะฉะนั้นเบสจะมี <laughs> การ test ให้ดูแน่นอนนะคะในคลิปนี้ ก็เดี๋ยวบอกราคาก่อนละกันนะสำหรับปากกาไฮไลท์ลบได้นะคะ อันนี้เนี่ยเบสซื้อมาราคา 65 บาทนะคะ จาก B-Trend ที่เดอะมอลล์บางแคนะ เดี๋ยวเบสจะลากให้ดูข้างหลังใบเสร็จละกันนะ จะเป็นสีชมพูแบบ soft ๆแล้วก็สีม่วง soft ๆนะคะ ส่วนการรีวิวแบบละเอียดละเอียดเนี่ยเดี๋ยวทำคลิปแยกให้ละกันนะ นี่ จะเป็นชมพู soft ๆแล้วก็ม่วง soft ๆนะคะ ก็สวยงามมากๆเลยใครชอบก็ตามหาซื้อได้จริงๆมันมีหลายสีมากแต่เบสอะซื้อมา test ก่อนเป็นคนเวลาซื้อเครื่องเขียนจะไม่ซื้อทีเดียวทั้งชุดอะค่ะ น้อยครั้งมากที่เบสจะซื้อทีเดียวทั้งชุดเพราะว่าเบสอยากจะ test ก่อนว่ายี่ห้อนี้ดีไหมเหมือนกับไอ้ปากกาไอ้ชื่ออะไรนะซาลาซ่าหรืออะไรสักอย่างที่มันเป็นปากกาเจลดีๆอะเบสเอามาซื้อมา test อยู่แล้วประมาณ4สี ถ้าหากว่าดีเบสถึงจะซื้อเพิ่มนะคะ เดี๋ยวว่างๆจะมารีวิว คือตอนนี้หมกคลิปรีวิวไว้เยอะมากเลยต้องขออภัยนะคะ เพราะว่าไม่มีเวลาทำจริงๆเหนื่อยด้วยรับปริญญานะคะ ชิ้นต่อไปเป็น Decorush อันนี้จะเป็น refill นะคะ นี่เบสซื้อเป็นลายโบมาเพราะว่าอะไร เพราะว่าลายคิตตี้หัวใจเบสใกล้จะหมดแล้วเบสจะชอบเน้นเป็นหัวข้อใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคิตตี้หัวใจหมดเนี่ยเบสจะใช้เป็นลายโบคู่กับ ลายอื่นๆนะคะ หรือว่าเดี๋ยวว่างๆจะไปซื้อลายหัวใจลายดาวธรรมดามาเพื่อจะเอาคู่กันไว้สำหรับหัวข้อใหญ่นะคะ อันนี้เป็นลายโบนะ น่ารักมากๆ เอาไว้ refill นะคะ อันนี้เบสซื้อมา 65 บาทนะคะ จาก B10 The Mall บางแค อันสุดท้ายแล้ว อันนี้เนี่ย เดี๋ยวจะมาทำคลิปรีวิวแยกเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นอะไรที่น่าสนใจมาก คือเคยมีน้องส่งมาให้เบส ชื่อว่าน้องนิ้งนะคะ น้องนิ้งส่งมาให้บอกว่า พี่เบสมีหรือเปล่า อยากให้รีวิว ตอนนั้นเนี่ยพี่ยังหาซื้อไม่ได้เลย ก็เลยไม่ได้มารีวิว แต่ว่าวันนี้พี่หาซื้อได้แล้วนะคะ เป็นยางลบเดโครัสค่ะ อันนี้เลยนี่ เห็นไหม มันจะเป็น Decorush Eraser นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็ซื้อได้จาก B10 The Mall บางแคเหมือนกันที่เบสเห็นนะคะ ราคา 60 บาท มันจะแตกต่างจากยางลบยังไงทั่วไปยังไง เดี๋ยวมาบอกมารีวิวในคลิปรีวิวยางลบ Decorush ละกันเนาะสำหรับคลิปนี้เรามาพรีวิวของก่อนละกันนะคะ สินค้าทั่วๆไป พูดเหมือนขายของเลยอะอยากให้ขายของเปล่า เดี๋ยวไว้มีทุนเดี๋ยวจะไปซื้อมาขายละกันนะคะ ถุงสุดท้าย อันนี้เด็กๆหลายๆคนน่าจะชอบนะคะ มาจากร้านชื่อว่า Dreamy นะคะ จากที่ The Mall บางแคเป็นร้านขายสกุชชี่ มันก็คือสกุชชี่แหละ คือเบสเป็นคนไม่ซื้อสกุชชี่เอง รู้เปล่า เป็นคนไม่ซื้อเลยเพราะว่าอะไร แพงแล้วก็เหมือนรู้สึกว่ามันทำอะไรไม่ได้นะคะ แต่ว่าหลายๆคนอาจจะชอบสะสม ด้วยความอยากเล่นเห็นน้องๆหลายๆคนรีวิว ก็เลยวันนี้มีความอะไรเข้าสิงไม่รู้ก็เลยแบบเข้าร้านสกุชชี่แล้วก็แบบไปดูเห็นมันน่ารักก็เลยซื้อมางงไหม อันนี้ที่เบสซื้อมาเป็นเวลาเขารีวิวเขาต้องรีวิวไงรีวิวไม่เป็นนะคะ ก็จะเป็น Snowy Christmas นะคะ อันนี้จะเป็นสีแดง คือเบสอะไม่รู้เบสงงๆว่าต้องบอกเขายังไงเบสก็เลยรู้สึกว่าเอาสีแดงมาละกัน เพราะว่ามันน่าจะเป็นสตรอเบอรี่แล้วมันก็เป็นสตรอเบอรี่จริงๆนะคะ ก็จะเป็นสกุชชี่ Snowy Christmas นะคะ มันต้องรีวิวไงต้องบีบแล้วก็อย่างเงี้ยใช่ไหม เป็นแบบนี้นะก็ยังเล่นไม่เป็นนะคะ เบสอยากเล่นเฉยๆอยากเอามาบีบเล่นแต่ถามว่าเบสจะซื้อต่อไหมเบสไม่ซื้อต่อแน่นอนนะคะ เนื่องจากว่าแพง มากๆนะคะ เห็นราคาแล้วช็อกแต่ด้วยความอยากได้แล้วก็อยากเล่นไงก็เลยแบบโอเคซื้อมาปรากฏว่าตอนแรกแม่เบสไม่รู้ราคาพอแม่เบสไม่รู้ราคาโดนด่าจ้าคือแบบซื้อมาทำไมแพงไปซื้อแบบคิตตี้ซื้ออย่างอื่นดีกว่าเบสก็ว่าอย่างงั้นนะเพราะว่าเบสรู้สึกว่าเบสทำอะไรไม่ได้นะคะแต่สำหรับน้องๆที่สะสมอยู่แล้วเนี่ย ก็ดีนะจัดว่าโอเคเลยอะเพราะมัน น่ารักแล้วมันก็เล่นได้นานๆเนาะสมัยแต่ก่อนพี่เบสมีตุ๊กตาบาร์บี้พี่เบสก็ซื้อตัวละเป็นพันนะแล้วก็แบบเล่นนานๆเลยอันนี้มันดูตัวเล็กไปหน่อยเปล่าแล้วมันก็ดูแพงๆนะคะ ซื้อมาหลักเท่าไรหลักเกือบพันนะคะก็ราคา หลังไมค์แล้วกันนะหลักเกือบพันนะคะก็แพงๆเนาะคือไม่รู้แหล่งซื้อด้วยแหละแล้วก็แบบเจอเลยก็เลยแบบอาๆลองเอามาเล่นดูแล้วกันนะคะอันนี้เป็นกลิ่นสตรอเบอร์รี่ ก็น่ารักหอมๆเดี๋ยวแกะให้ดูแล้วกันนิดหนึ่งเนาะน้องๆส่วนใหญ่น่าจะมีกันแล้วเปล่าเพราะว่าพี่เบสไม่ได้สะสมพี่เบสก็เพิ่งซื้อนี่ตัวเล็กๆหอมจัง นะคะก็ โอเค ก็หมดแล้วคลิปนี้เนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะคะ ดูเบสมารีวิวอะไรช่วงนี้เนี่ยอาจจะรีวิวเยอะเลย เดี๋ยวว่างๆจะนั่งทำคลิปรีวิวนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย